ที่เราเองก็แหมก็รู้สึกรู้สึกดีใจที่เราได้เห็นภาพนะ ผู้นำกัมพูชาฮุนมาเน็ตนะคะกับรักษาการนายกรัฐมนตรีของคนไทยคุณภูมิธรรมทำหน้าที่ในการที่จะไปพูดคุยข้อตกลงหยุดยิงนะคะ
อืม
ขีดเส้นใต้คือเป็นการคุยเพื่อเจรจาหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขนะเขาใช้คำว่าแบบนั้นก็พอมีภาพปรากฏออกมาคุณภูมิธรรมเองก็ประกาศถึงความสำเร็จเมื่อวานนี้นะคะบอกว่าก็ถือว่าเป็นการเจรจาที่ได้ได้ทิศทางบวกมานะคะประสบความสำเร็จหลังจากนั้นหลายคนก็ลุ้นกันนะคะว่า
ทุกคนก็ไม่นอน
ทุกอ่าเรียกว่าทุกชั่วโมงนะก่อนจะไปถึงเที่ยงคืนก็แน่นอนนะคะไม่เกินความคาดหมายคือยิงกันแบบทิ้งทวนน่ะยิงกันแบบถล่มกระหน่ำนะคะ
อืม มีใครทิ้งทวนอะไรบ้างคะก่อนเที่ยงคืน
โอ้ย โดยโดยเฉพาะฝั่งกัมพูชานี่ก็ยิงกระหน่ำทุกเครื่องมือที่มีนะคะแล้วก็ปืนเขาเรียกว่าอะไรนะไอตัวจรวดหลายลำกล้องของเขาอ่ะเขาก็เขาก็ยิงยิงเข้ามาถล่มเต็มที่ส่วนฝ่ายไทยเองก็แน่นอนเรามีความเหนือกว่าในเรื่องของยุทโธปกรณ์ทางอากาศซึ่งของกัมพูชาเขาไม่มี
อือฮึ
ของเราก็เรียกว่าปล่อยนกเขาเรียกปล่อยนกนะปล่อยไข่นะคะส่ง
อ๋อคือเอาเครื่องบินไปทิ้งระเบิด
ใช่ปล่อยไข่ทิ้งก็เรียกว่าเป็นระเบิดระเบิดล็อกเป้าทำลายของเขานะก็เรียกว่าตรงตรงจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่มีการประเมินเลยว่ามีการเสียชีวิตร่วมเกือบเกือบ
อื ม
สองพัน สำหรับทหารกัมพูชา
เสียชีวิตเกือบ
เสียชีวิตใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเขาขนมาเป็นหมื่นเลยนะกำลังของกัมพูชาเนี่ยก็เรียกว่าทลายได้เยอะเลยทีนี้พอถึงเวลาเที่ยงคืนคือเชื่อว่าผู้คนได้ติดตามข่าวกันแล้วแหละนะเรื่องของการปะทะกันใช้อาวุธใดๆต่อสู้กันพอพอเที่ยงคืนปุ๊บเนี่ยก็มีการรายงานของสื่อต่างๆว่าเสียงเงียบ
สองพัน คนเหรอคะอ๋อ อ๋อ ค่ะ อือฮ
เออทุกคนก็รู้สึกว่าโอ้ดีละมันสงบแล้วจริง
ึ หยุดยิงแล้ว ถึงตีหนึ่งครึ่งก็ยังเงียบนะ
ๆอ่าแต่ปรากฏว่าช่วงเวลาประมาณนั้นแหละประมาณตีหนึ่งแล้วมีการจับสัญญาณได้ว่ามีโดรนเป็นโดรนที่ลุกล้ำเข้ามาในกองบินยี่สิบเอ็ดนะคะจำไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นพื้นที่จังหวัดอะไรแต่เขาเรียกว่าเป็นกองบินยี่สิบเอ็ดมีโดรนเข้ามาสอง
อา ค่ะ อืม
สอง สอง สองตัว
อือฮึ
และเป็นโดรนกามิกาเซ่ด้วย
เป็นโดรนที่ปล่อยระเบิดได้เหรอ?
อ่าใช่ใช่เหมือนเหมือนกับยิงยิงยิงกระสุนได้อะไรประมาณนี้เราไม่แม่นนะเรื่องเรื่องของข้อมูลทางอาวุธแต่ว่า
อ๋อ ค่ะ
ก็มีรายงานเข้ามาแต่ว่าทางการไทยเนี่ยสามารถสอยลงมาได้หนึ่ง หนึ่งลำหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งก็เรียกว่าบินหายไปนะคะแล้วหลังจากนั้นก็มีมาเงียบไปเป็นช่วงๆแล้วก็ยังยิงกันประปรายเป็นระลอกตอนช่วงตอนตอนช่วงเช้าหกโมงพี่เล็กเนี่ยพี่เล็กไม่รู้ได้นอนหรือเปล่านะ
เหมือนจะไม่นะ <chuckles>
เพราะ ใช่เพราะว่าพี่เล็กเนี่ยมีการโพสต์ตอนเช้ามากๆเลยนะคะบอกว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าซึ่งตอนนั้นเนี่ยดูเวลาที่พี่เล็กโพสต์แล้วเนี่ยก็คือประมาณ
อือฮึ
หกเจ็ด โมงนั่นนั่นแสดงว่า ช่วงประมาณตีห้ากว่าหรือเปล่า เอาตี ตีกลมๆว่าตีห้าหกโมง พี่เล็กรายงานว่ามีกระสุนปืนใหญ่ที่ยิงมาจากฝั่งกัมพูชาอีก
อืมๆเป็นลักษณะการยิงก่อกวนใช่ไหม
นั่นแหละ
เพราะว่าไม่ได้ลงเป้าหมายอะไร
ใช่ คือคือเราก็ไม่รู้นะว่ายิงยิง
ไม่ได้ไม่ได้ทำให้เกิดการเสียชีวิตเพิ่มเติม
อ่าฮะ อ่าฮะคือ
เหมือนยิงก่อกวนแบบอารมณ์ค้างไหม
ก็คือเหมือนกับว่าก็คือฉัน
อารมณ์ค้างจากตอนเที่ยงคืน
ฉันฉันจะยิงเพื่อหวังจะเอา คือ คือการรบในช่วงก่อนเที่ยงคืนไทยเราเนี่ย ตอนนั้นมีรายงานว่าเรายึด เราตรึงได้หมดแล้ว ทุกแนวใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตรึงปราสาทได้หมดเลยทั้งสี่ปราสาทของเรา
อือฮึ
แต่ ถ้า ถ้าเราอ่านความคิดของกัมพูชาเขาก็หวังว่ามันเหมือนกับช่วงนาทีสุดท้ายฉันต้องเล่นให้สุด เผื่อว่าฉันยังจะยึดได้สักปราสาทหนึ่งก็เลยเน้นไปที่ไอ้ตาเมืองควาย
อืม ๆ ๆ ค่ะ
ซึ่งเป็นจุดที่ถ้าเราดูทางจุดยุทธศาสตร์แล้วเนี่ยพี่เล็กบอกว่าเราเสียเปรียบตรงจุดของตาเมืองควาย
อือฮึ
นะคะแต่ว่าจุดอื่นเรา เราได้เปรียบเพราะเราอยู่ที่สูงภูมะเขืออะไรเหล่านี้ใช่ไหมคะ ส่วนตาเมืองควายเนี่ยเราค่อนข้างเสียเปรียบในยุทธภูมิ แต่ว่าสุดท้ายด้วย ด้วยกำลังเขาบอกว่ามีการตะโกนเลยนะของ ของพลรอสามหนึ่งเนี่ยมีการตะโกนบอกว่าแบบจะขอปกป้องด้วยชีวิตนะตะโกนไปไปแล้วก็บุกเลย สุดท้ายก็ถอยร่นไปของทหารเขมร ก็เท่ากับว่าตอนนี้เราตรึง ตรึงได้หมดทุกปราสาทเลย
อืมอืมๆ
นั่นแหละนะคะ ก็ตอนนี้เท่าที่เช็คล่าสุดมาตอนนี้เงียบแล้ว เพราะว่ามีการเจรจาที่เรียกว่า อาร์ บี ซี ใช่ไหมคะ ของ
ก็จริงๆแล้วทางทางสบทก.ก็บอกว่าอันเนี้ยจะยังไม่เรียกว่า
ของแม่ทัพของทั้งสองฝ่าย
อาร์ บี ซี นะถือว่าให้มันเป็นในระดับที่พื้นฐานยิ่งกว่านั้นค่ะ
อือฮึอือฮึ ชั้นต้น อ่าอ่า
ก็คือ
ชั้นต้น
แม่ทัพภาคทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาเจอกัน
ค่ะ
ซึ่งตอนแรกจริงๆแล้วตกลงจะคุยกันตอน
ค่ะ
เจ็ดโมง
อืมอืม
ในช่วงที่ไปแถลงร่วมกันที่มาเลเซียเนี่ย บอกว่าเดี๋ยว เจ็ดโมงเช้าเนี่ยจะมีแม่ทัพภาคมาคุยกัน
ค่ะ
แต่พอสถานการณ์ช่วงใกล้รุ่งเนี่ยมันก็ยังไม่นิ่งแบบเนี้ยนะ
อ่า
ก็เลย เจ็ดโมงก็เลยเลื่อนไปก่อนก็เลยเลื่อนเป็น
เป็นสิบโมง
สิบโมงนะคะ
อ่า
ก่อนหน้านั้นก็มีความสับสนเล็กน้อยนะ มี มี มีการปล่อยข่าวมาว่า เออ สิบโมงตกลงก็ไม่คุยละ ก็เหมือนกับว่าจะยกเลิกไปละซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นคงแย่นะ
อ่า
แต่สุดท้ายเนี่ย
อืม ก็ได้คุย
ก็มีการยืนยันนะคะ จากสบทก.เองว่า
ค่ะ
สิบโมงคุยเรียบร้อยนะคะ มีการ อ่า ตกลงกันประเด็นหลักๆก็คือตกลงหยุดยิงนะ แล้วก็ อ่า ตกลงว่าห้ามเคลื่อนย้ายกำลัง ใครอยู่ตรงไหนให้อยู่ตรงนั้น
อาใช่ๆ
เพราะว่าเคลื่อนย้ายเดี๋ยวสับสนแล้วยิงกันอีกนะคะ ห้ามเติมกำลัง
อา
ห้ามเติมกำลัง แล้วก็สุดท้ายก็คือต้อง อ่า คุยกันเรื่องของการยกย้ายอ่า
ใช
ห่ มายถึงว่าอำนวยความสะดวกในการส่งกลับผู้ป่วยผู้บาดเจ็บ
อะฮะ
แล้วก็ผู้เสียชีวิต
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วก็ ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำมาตลอด อันนี้ก็คือถ้ามีใครยังตกค้างอยู่นะ
อืม
ก็อำนวยความสะดวกในการส่งกลับประเทศตัวเองด้วยนะคะ
ใช่ ก็คือเป็นการหารือกันที่ช่องจอมเนาะของ
อือฮึ
ของเอ่อ เขาเรียกว่าระดับแม่ทัพ แม่ทัพในพื้นที่มาคุยกัน
ค่ะ
ก็เขาบอกว่าหยุดยิงห้ามยิงต่อประชาชน หยุดเพิ่มเติมกำลัง ห้ามเคลื่อนย้ายกำลัง อำนวยความสะดวกในการส่งกลับผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต แล้วก็มีการจัดตั้งชุดประสานงานเพื่อแก้ปัญหาฝ่ายละ สี่ คน หลังจากนี้ก็คือจะดันไปสู่การหารือกันอีกครั้งนะคะ ในการประชุม จี บี ซี วันที่ สี่ สิงหาคม ซึ่งจะมีการประชุมที่พนมเปญ
ก็โชคดีว่าการประชุมนั้นก็ยังไม่ล่ม
อ่า
<chuckles>
อ่าใช่
เช่นเดียวกับการประชุมเช้านี้ที่ยังไม่ล่ม ก็ยังหมายความว่ายัง
ที่จีบีซี เนี่ย
ยังคุยกันได้
ค่ะ ที่ จี บี ซี จะเป็นการคุยระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แต่ว่าของไทยยังไม่มีนะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเห็นทาง ทางคุณภูมิธรรมตอนที่ ตอนที่มาโพสต์ Facebook เมื่อ เมื่อวานนี้หลังจากกลับมานะ
อืม
ก็คือบอกว่าทางนายกก็จะไปด้วย รักษาการนายกไปด้วย
อืม ค่ะ
ก็แปลว่ามันจะเป็นการเต็มทีมมากกว่า จี บี ซี ปกติ อืม จีบี
อืม
ซี ปกติเนี่ยรัฐมนตรีกลาโหมใหญ่สุด แต่เนี้ยคุณภูมิธรรมบอกว่าจะมีทั้งนายกทั้งกลาโหม แล้วก็รัฐมนตรีต่างประเทศไปด้วย
อืมอืม
แต่คนที่นำคณะก็เข้าใจว่ายังเป็นกลาโหมนะคะ จาก จากที่ฟังสัมภาษณ์ท่านรัฐมนตรีช่วยกลาโหมก็บอกว่าท่านจะเป็นคนนำคณะไปในฐานะรักษาการ
ใช่ๆ อ่าใช่ เพราะว่า จี บี ซี มันคือการประชุมระหว่างกลาโหมกับกลาโหม คือตามหลักการของเขาแต่ว่าอ่ะ
ใช่ แต่รอบนี้อาจจะแบบว่าใหญ่ขึ้นนิดนึงนะคะอืม
เล่นใหญ่หน่อยอ่า ใช่ อาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตัวจริงไง ตอนนี้มีแต่รักษาการใช่ไหม
<chuckles>
ก็น่าจะเป็นบิ๊กเล็กแหละที่จะทำหน้าที่นำไปหรือเปล่า
ใช่ค่ะอืมๆ
อืม นั่นแหละ ก็คงเป็นการไปพูดคุยกันเรื่องว่าหลังจากนี้จะอยู่กันยังไง ประมาณนี้นะ จะอยู่กันยังไง จะ จะรับผิดชอบอะไรกันยังไงกับความเสียหายของทั้งสองฝ่าย
อ่า แล้วคงคุยแบบ
อ่า
next step ว่าโอเค
ใช
แล้วแล้ว
่
แล้วพื้นที่ที่อยู่ๆกันเนี่ย ที่บางที่ บาง บางจุดก่อนหน้านี้เป็นพื้นที่พิพาท
อ่าฮะ
ตอนนี้เรายึดไว้แล้วอย่างเงี้ย <clears throat> จะ
อืม
จะให้อยู่อย่างนั้นเลย ตกลงกันอย่างนั้นเลยไหมนะ
อืม อ่าเออ
หรือว่า <chuckles> หรือว่าถ้ายังไม่ลงตัวก็คือคุยกันจนกระทั่งมัน agree อะ
ใช่ใช่
ถ้าไม่งั้นเนี่ยก็จะต้องรบกันใหม่ไง
ซึ่งคนไทยนี่บอกว่ายังไงก็ต้องยึดให้นานที่สุด เพราะเราปล่อยให้เขายึดของเรามาตั้งนานแล้วอะ
คือเหมือนกับว่ารู้สึกว่าอันนี้ถือเป็นการรบแล้วได้แล้วก็คือถือว่าได้เลยอย่างงี้ใช่ไหมอ่าก็
อืมใช่ใช่ได้ข่าวว่าเราอะจับเชลยศึกมาได้ด้วยนะยี่สิบคนของฝ่ายเขมร
อืม
ใน ในช่วงในช่วงเช้าเนี่ย
อ๋อ
ช่วงประมาณหัวหัวรุ่งของ
ค่ะ
ของเราเนี่ยแหละ
อื
เขาบอกจับมาได้
ม
แล้วก็ อ่า ถ้าไปดูเรื่องของการสูญเสียแน่นอนเขาสูญเสียเยอะมาก แต่ว่าแบบ
อืม
อะไรรู้ไหมสิ่งที่แบบว่าเขาบอกว่าขัดใจคนไทยมากๆ คือการข่าวในกัมพูชา
อือฮึ
เนาะ คือโดยเฉพาะโฆษกหญิงอะที่ชื่อว่ามารีโซเจียตาเนี่ยนะ
เออ ยังไม่เคยไปตามเลยอ่ะ เขา
คือ คือเขา fake news
เขาแถลงเหรอ
เขา เขา fake fake news ล้วนๆแม้กระทั่งอย่างเมื่อวานเนี่ย
อือฮึ
มีการ มีการปล่อยข่าวออกมานะคะ คือเรียกว่าประโคมข่าวในบ้านเขา ซึ่งแน่นอนเดี๋ยวนี้มันเป็นโลกโซเชียลใช่ไหม มันก็มาถึงบ้านเรา
มันก็ถึงกัน
ใช่ มีการไปบอกว่าทหารไทยฝั่งไทยเนี่ย มีการใช้เครื่องบินโปรยสารเคมี คือหาว่าเราใช้อาวุธเคมี แล้วมีภาพด้วย
อ่าอ่า ซึ่งอันนี้ fake news แบบ
อ่า
ไม่มีมูลอะไรเลย
เป็นภาพเคมีสีแดงที่ปล่อยออกมา ปรากฏว่ารู้เปล่าวันนี้ทางกองทัพบกออกมายันเลยว่าภาพนี้คือภาพของการปล่อยสารเคมีเพื่อช่วยเรื่องไฟป่า
ภาพเก่า
ดับไฟป่า
ซึ่งเป็นภาพเก่า
และเป็นภาพของลอสแองเจลิสค่ะ
<chuckles>
ตลกไหม คือ คือนาง เขา เขา เขาตั้งชื่อกันไปแล้วนะ เป็น เป็นมิสสตรอเบอรี่เนี่ย
เออ
คนเนี้ย
ก็เป็น
เออ คือเรานั่งดูแล้วแบบว่าสุดๆแล้วอะ คือเขาใช้ ยังใช้การข่าวแบบ เขาเรียกเขาใช้คำว่าอะไรนะ information war
ไอ โอโบราณนะคะ
เอ่อ information war แบบยุคสงครามเย็น
ไอโอโบราณ
เขาใช้เทคนิคแบบนี้แต่ว่าเข้าใจว่าเขา
อืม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 
เขาต้องการสื่อสารเพื่อเรียกความเชื่อมั่นให้กับประชาชน คือหวังทางการเมืองในบ้านเขาไงแต่เราฟังแล้วเราเจ็บใจ
อ่า อ่า ใช่
เออ นั่นแหละ
ก็ค่ะ <laughs> ซึ่งทางการไทยก็มีการแถลงโต้ให้ข้อเท็จจริงอย่างทันท่วงทีเนาะ
ใช่ ใช่
ล่าสุดคุณภูมิธรรมก็มีการออกแถลงการณ์นะคะ ยืนยันว่ารัฐบาลไทยนี่ได้มีการประท้วงไปแล้วนะ ในเรื่องที่กัมพูชาไม่หยุดยิงตามข้อตกลงเมื่อคืนนี้เนี่ย ก็ส่งหนังสือประท้วงนะคะ ไปยังประธานอาเซียนนะ ในฐานะคนที่มา
อืมอืม ค่ะ
โฮสโต๊ะเมื่อวานนี้นะ แล้วก็ส่งไปที่สหรัฐ ส่งไปที่จีน ซึ่งได้มาเป็นสักขีพยานในการเจรจาด้วย เพื่อให้ได้รับทราบว่าการละเมิดข้อตกลงนี้เป็นเหตุจากการไม่ซื่อตรง และไม่จริงใจของกัมพูชาอย่างชัดเจนนะคะ ก็อย่างไรก็ดีก็ตามที่เมื่อกี้เราคุยกันไปนะคะ ตอนสายก็ได้มีการคุยกันระหว่างแม่ทัพภาคทั้งสองประเทศแล้ว ตอนนี้สถานการณ์ก็เลยมีการมีความสงบกลับมาในช่วงนี้นะ
อืมอืม
แล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามสถานการณ์จากช่องทางที่เป็นทางการของรัฐบาล
อืม
ตรงนี้ต้องขอติงเลยนะคะ ช่องทางที่เป็นทางการของรัฐบาลน่ะ คือตั้งแต่ทางกองทัพบอกว่าให้ติดตามข่าวจากเพจกองทัพนะ โบก็เป็นเด็กดี ก็ติดตามเพจจากข่าวกองทัพตลอด
อืม
มันแทบไม่เคยมีอัปเดตอะไรแบบที่
ในเพจ
ในเพจ
อืม
แต่มันก็จะไปได้ข่าวจาก
โซเชียลอืม
แหล่งอื่นมาแทน แล้วเมื่อเช้าเนี่ยชัดเจนมาก คือเราก็อยากรู้ว่าตกลงการประชุมของท่านแม่ทัพจะเกิดขึ้นไหมเพจกองทัพก็เงียบ
อืม
ก็ไม่มีอะไรเลย แต่ว่าก็มีการไปปล่อยข่าวผ่านสื่อแทน
อืม
แล้วก็แถมเป็นข่าวสับสนด้วย ก็คือ อ่า นั่งดูรายการคุณสรยุทธ์อยู่ คุณสรยุทธ์ก็ อ้าว มีไลน์เข้ามาจากโฆษกกองทัพ
อืม
บอกว่าการประชุมนี้ตกลงไอ้ที่จะเป็นสิบโมงก็ไม่มีแล้ว
อืม
แบบเนี้ย คืออะไรอ่ะ คือถ้าคุณคิดว่าจะ จะใช้วิธีปล่อยข่าวผ่านนักข่าวบางคน
อืม
แล้วปล่อยให้เพจทางการนิ่งเนี่ย คุณก็แอปพอยต์นักข่าวคนนั้นน่ะ เป็นโฆษกกองทัพไปเลยดีไหม
อืม อืมใช่
เออไอ้ที่ทำอยู่ทุกวันเนี้ย
เหมือนประชาชนเองก็อยากรู้อะ ใช่ไหม
ทำไมถึงคิดว่ามันโอเคอะที่แบบเพจกองทัพนิ่ง
อืม
หรือสถานการณ์เมื่อคืนก็เหมือนกัน อ่ะ หรือสิ่งที่พี่ตะแป๋วเล่าอะ
อืม
เอามาจากไหน
อืม
เพจกองทัพไม่มีนะ
พี่เล็กวาสนานาน่วมเลยอืม
อ่า ดังนั้นถ้าถ้ากองทัพจะทำแบบเนี้ย โบคิดว่าก็ ก็ appoint ให้เป็นทางการ
อือฮึอือฮึ
คือประชาชนจะได้รู้สึกว่าโอเค ตกลงคุณใช้ช่องทางนี้
อะฮะๆ
อืม
นะคะ
อย่างเมื่อเช้านี้สับสนชัดเจนนะ แล้วพอ พอตอนบ่ายก็ค่อยมารู้จากสบทกว่าโอเค ตกลงได้คุยกัน
อา คือ คือทาง ทางทหารเนี่ยเขาก็จะมีศูนย์ด้านไอทีเนาะของเขาใช่ไหม ที่เขาจะมีการมอนิเตอร์ แม้กระทั่งภาพดาวเทียมในพื้นที่ที่เขาจะมีส่งกัน คือในโลกโซเชียลมีการส่งกันเยอะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งโอเค อ่า นอกจากจะได้ข้อมูลข่าวจากพี่เล็กวาสนานาน่วมแล้วเนาะ สำหรับตาแป๋วเองเนี่ย
อืม
แล้วก็ยังมีข้อมูลจาก คือเราพอเราไปเรียนกับหน่วยงานกองทัพอะ มันก็จะมีคนที่อยู่ในหน่วยนะคะ ที่เขาเป็นข้อมูลภายในสดๆแบบเรียลไทม์
อืม
เขาก็จะส่งข้อมูลมาใน
ค่ะ
ในห้องไลน์
อา
เราก็จะได้ข้อมูลมาแล้วก็
ซึ่งอันเนี้ย
ซึ่งสื่อก็มีสื่อได้กันหลายช่องเลยนะที่รายงานออกมา
คือเราคิดว่า ถ้า ถ้าคุณจะใช้วิธีแบบเนี้ย
อืม
ทำไมคุณถึงไม่ลงเพจทางการน่ะ
อืม
พอมาใช้วิธีแบบเนี้ย จุดอ่อนของมันก็คือว่า ก็ทุกคนก็เอาข่าวมาปล่อยได้แล้วแต่ละคนน่ะ
อืม
มันจะมีอะไรมาตรวจทานน่ะ
อืม
อ่า สมมุติจากพี่อาแป๋วเป็นข่าวจริง แต่อาจจะอีกคนนึงที่อยู่ในห้องไลน์
อือฮึ
ถ้าเขาต่อเติมอ่ะ
อืม ๆ
เออ อันเนี้ยมันคือปัญหาของงานข่าว
ใช่ ๆ ก็ต้องติดตามนะ เพราะว่าทางโฆษกเขาอะ คุณวินไทยเองเนี่ย
อืม
เขาก็ทำหน้าที่เนาะในการสื่อ พอมีข้อมูลออกมาปุ๊บเนี่ย อย่างช่วงเช้าเนี่ยเราตื่นมาเราก็ติดตามข่าว
อืม
แต่ละช่องเขาก็จะเอาคุณวินไทยเนี่ยมายืนยัน อ่า บอกว่าอ้าว
ใช่
เรื่องของพล เอ่อ พลเอกสไลดึกใช่ไหมคะ
อ่า ที่ที่
อ่า ที่บอกว่าเสียชีวิตก่อนหน้านี้กัมพูชาก็ออกมายืนยันบอกว่ายังไม่ตาย
ที่เสียชีวิต อ่า
ยังมีชีวิตอยู่ แต่ปรากฏว่าทางเรามีภาพมีรูปแล้วคุณวินไทยเองก็ยืนยัน
แล้วคุณวินไทยกับพี่เล็กอ่ะ
อ่า
ใครพูดก่อนกัน
คุณวินไทยสิ คุณวินไทยเออ
แน่ใจเหรอ <chuckles>
อ๋อ หมายถึงว่าการออกมาให้สื่อใช่ไหม พี่เล็กก่อน
อ่าแล้วแล้วนั่นแหละคือคำถามของบอกว่ากองทัพทำ
อ่า พี่เล็กก่อน
ทำแบบเนี้ย
อ่าฮะ
มัน มันใช่วิธีที่ถูกต้องหรือเปล่า
เออ
เออซึ่งไม่ใช่ความผิดพี่เล็กนะแต่คือกกองทัพอะทำ
อันนี้ อันนี้สื่อสารไป
ทำแบบเนี้ยเพื่ออะไรแล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้ว แล้วถ้าจะทำแบบเนี้ย ก็อย่ามาบอกเราตั้งแต่แรกว่าให้ติดตามอัปเดตจากเพจกองทัพ
อืม
เพราะเราก็ติดตามทางนั้นมาตลอด
อือฮึ
แล้วมันไม่มี
อ่าฮะ
อืม <chuckles>
น่ะนะ มีข้อติติงแล้วนะคะ กองทัพต้องได้ยินนะคะ
<chuckles>
ต้องฟังแล้วนะคะเพราะว่ามีคนที่เขาพยายามติดตามข่าวหลายช่องทาง
ค่ะ
โดยเฉพาะแบบเขาก็มองว่าแทนที่เขาจะไปเสพข่าวผ่านสื่อ และ เอ่อ อย่างเราเราก็ทำหน้าที่สื่อใช่ไหมเราก็อยากได้ข้อมูลที่มันแบบว่ารวดเร็วแบบเรียลไทม์เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยกองทัพคงจะควรจะต้องมีการสื่อสารรวดเร็ว
แล้วถ้าคุณทำให้คนชินน่ะกับการแบบว่าไปเอาข่าวจากหลายๆแหล่งเนี่ย
อืม
เอิ่ม ปัญหาก็คือว่าผู้ไม่หวังดีอ่ะเขาก็จะปล่อยข่าวได้เหมือนกัน
อืมอืม
แล้วประชาชนก็ชินแล้วว่า
อืม
เออ ตกลงฉันก็ ฉันก็ต้องฟังจากที่ต่างๆอยู่ดี สุดท้ายเนี่ยมันก็จะคุมการสื่อสารไม่ได
อืม อะฮะอะฮะ
้
เข้าใจเนาะบางทีคนที่นั่งทำหน้าที่อยู่หน้าเพจก็อาจจะแบบ
อืม
อาจจะเป็นคนที่เรียกว่า วิจารไม่มั่นใจในวิจารณญาณของตัวเองว่าบางข้อมูลเนี่ยควรจะปล่อยออกมาหรือยัง ก็เลยทำให้การทำงานช้าหรือเปล่า เพราะงั้นก็เลยกลายเป็นว่าไม่กล้าลงอะไรหรือเปล่า
หรือบางทีแบบทำกราฟิกอยู่
อืม อ่า
ทำตามหลัง อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเพจสบทก
ประมาณนั้น
พอสบทกเนี่ยแถลง แล้วเขาก็มีการพูดช่วงท้ายว่าให้ติดตามข่าวจากเพจสบทก
อืมอืม
อ่ะ พอแถลงจบโบก็เข้าไปดูเลยว่าโอเค ตกลงที่แถลงเมื่อกี้มีลงหรือยัง
อือหืออือหือ
จนถึงตอนก่อนเราเข้ารายการอ่ะ ก็ยัง
อืมอืม
ก็คือยังทำกราฟิกไม่เสร็จหรือเปล่า
อ่าฮะอือฮึทีนี้อะเรื่องของการข่าวเราก็ต้องยอมรับว่าเราอะต้องปรับตัวอย่างมาก
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าถ้าเทียบเรื่องของการข่าวแล้วเนี่ยกัมพูชานี่เขาเร็วมากนะ
ค่ะ
พอมีข่าวอะไรมาปุ๊บเนี่ย
ใช่
คือรู้นะว่าเขา fake news เขาบิดนะ แต่เขาเล่นเลย เขาเล่นเร็ว เขาเล่นเร็วมากๆ
อ่า
แล้วแล้วคนไทยเนี่ยพอพอไปเสพข่าวจากกัมพูชาก่อนน่ะเขาก็รู้สึกเลือดขึ้นหน้าเลือดทะลุหน้าก่อนแล้วอะกว่ากว่าจะมารู้ความจริงจากจากกองทัพหรือตัวแทนของกองทัพมาบอกว่าไม่จริงนะที่กัมพูชาพูดนึกออกไหม
เออ คือบอกว่าเรื่อง fake news เนี่ยต้องตำหนิ คือจะทำเร็วทำช้าก็ผิดเนอะแต่ว่าไอ้ข้อมูลทางการของเขาก็เร็วกว่าเหมือนกัน
ใช่มันผิดอยู่แล้ว
อ่ะอย่างตอนเมื่อวานเนี้ย
ใช่ไง
ตอนอันวา เอ่อ นั่ง นั่งประชุมกันอยู่ใช่ไหมคะ
อือฮึ
กับ กับนายกไทย นายกกัมพูชา แล้วก็อันวาเนี่ย ในระหว่างนั้นเนี่ย ทางเพจของทางการของกัมพูชาเนี่ย เขาเอาพิธีกรเขามานั่งตั้งโต๊ะรอละ
อืม
คุย คุยรอละ รอว่าเนี่ยแถลงเมื่อไหร่เขาก็จะพูดด้วยภาษาของเขาเนี่ยให้
อือฮึอือฮึ
ให้คนของเขาฟังได้ทันที ซึ่งฮุนเซนก็แชร์มาเป็น เป็น press conference
อือฮึ
ก็แชร์ไลฟ์อันเนี้ยไว้ อ่ะ บอกเคยเห็น อ่ะ ฮุนเซนแชร์ละ งั้นเราไปดูของเราบ้าง ก็เข้าไปเพจไทยคู่ฟ้า
อืม
ไม่มี เพจกระทรวงการต่างประเทศ ไม่มีแต่ก็เข้าไปที่เพจมาเลเซีย
อืม
อ่ะ มี เพราะมาเลเซียเป็น host ก็เตรียมตั้งปกไลฟ์แล้วเหมือนกัน
อืม อืมอืม
ปรากฏเพจไทยคู่ฟ้าก็คือใช้วิธีแชร์ไลฟ์จากมาเลเซีย
อืม
มา ซึ่งก็ ก็เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม โอเค
อืม
แต่อันนี้ก็ ก็ไม่ว่ากันเท่าไหร่หรอก เพราะเดี๋ยวอีกสักพักก็ ก็ต้องแปลให้อยู่ดี
ก็ใช่ใช่มีการปรับ
แต่อันนี้คือเทียบให้เห็น
ใช่
เนาะ อืม
คือคือใช่
ยังไม่นับวันนี้ เอาวันนี้พลั่งพลูนิดนึงนะ ยังไม่นับวันนี้ที่
อะฮะ
ที่ตั้งโต๊ะแถลงกันในที่ต่างๆ ต่างๆกัน ต่างกรรมต่างวาระ ข้อความก็ไม่ได้แบบว่าเหมือนกันเป๊ะ ก็เท่ากับว่าเราก็ต้องตามไปฟังในทุกๆที่เพื่อที่จะประกอบภาพให้มันครบ
อืมอืม อืมอืมนะคะ
อืม